สติปัฏฐานสี่คืออะไร ได้แก่การปฏิบัติธรรมสี่ประการหนึ่งกายานุปัสสนาสติปัฏฐานมีสติจะยืนหรือจะเดินจะนั่งนอนเหลียวซ้ายเหลียวขวาคู่ใหญ่อีกขามีสติไว้ อย่าเอาสติไปทิ้ง เท่านี้เองนะ ข้อสอง เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานมีสาม เวทนาคือแปลอะไรแปลว่า ทนไม่ได้ ไม่มีตัวตน ปวดเมื่อยเนี่ย ความสุขความทุกข์ อยู่ในตัวตน มันมีความสุขความทุกข์อยู่ในตัว กายปวดเมื่อยทั่วสกลกาย ไม่สามารถจะทนต่อเวทนาได้ และเรียกว่าทุกขเวทนา สุขเวทนามีความสุข จะปล่อยละเลงหลงไม่ได้จะเกิดความประมาทจะมีทุกข์ จึงต้องมีสติจะดีใจก็ต้องมีสติจะเสียใจก็ต้องมีสติ ถ้าดีใจไม่มีสติจะประมาทจะเสียท่า จะกลายเป็นเสียเงินเสียทองโดยรู้ไม่เท่าไม่ถึงการ จึงต้องตั้งสติ ตรงนี้ขอฝากนะปฏิบัติต้องทำความเข้าใจก่อน เวลามีเวทนาทนไม่ได้หรอก พระเจ้าสอนทนไม่ได้ต้องกำหนด ปวดหนอนี่ปวดหนอนี่ตายเตือนให้ฟัง กำหนดอยู่นี้เอาสติปากอย่าปากแรงถ้าปากแรงเครียดเลยนะ กำหนดช้าๆปวดหนอ ปวดหนออย่าปากให้มันแรง มัชฌิมาปฏิปทาปานกลางอย่ากดให้มันแรง กำหนดไปเรื่อยๆจนกว่าจะหายไม่หายเลิกอย่าเลิก ค่อยๆไปเดี๋ยวก็เวทนาแยกออกไป รูปนามขันธ์ห้าเป็นอารมณ์เวทนาแยกออกไปจิตก็ไม่ไปยึด ไม่มีอุปาทานมันก็หายปวดเท่านี้เอง ถ้าไม่สุข ไม่ทุกข์ จิตใจอังวางเป็นอุเบกขาเวทนา ไม่สุขไม่ทุกข์จิตใจมันเบอร์ ออกไปข้างนอกรู้จักเบอร์ไหม ไม่มีก่อเกี่ยวเหมือนพวงมาลัยไม่มีที่แขวน พวงมาลัยไม่มีที่แขวนต้องกำหนดว่าไงคะ เบอร์แล้วรู้หนอ ตรงนี้ปีเนี่ย หายใจยาวๆกำหนดรู้หนอ รู้หนอไม่หายกำหนดไป อ๋อรู้แล้วจิตกลับมาเนี่ย สุขก็ไม่มีทุกข์ก็ไม่มีก็เป็นอุเบกขาเวทนา ในเมื่ออุเบกขาเวทนาเกิดขึ้นก็กำหนดตรงนี้ ถ้าไม่รู้นะ ขอให้ผู้ปฏิบัติไม่รู้จะกำหนดไงกำหนดว่ารู้หนอ ลิ้นปีเนี่ย เวทนาต้องกำหนดเสียใจก็เป็นเวทนาดีใจก็เป็นเวทนา เป็นบังคับไม่ได้มันเกิดเอง ต้องกำหนดนะ บางทีพวกมาปฏิบัติกรรมฐานไม่ได้สนใจตรงนี้ท่านจะทำไม่ได้นะ ท่านจะสงสัยตลอดไป ถ้าท่านทำได้ท่านจะไม่สงสัยเลย ไม่สงสัยพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ท่านจะเกิดความแน่ใจ10,000%ออกมาชัด จิตานุปัสสนาข้อที่สาม ที่เป็นธรรมชาติตรงคิดอ่านอารมณ์รับรู้อารมณ์มาอย่างเป็นเวลานานเหมือนเทปบันทึกเสียง ไม่มีตัวตนให้คลำที่เป็นธรรมชาติไม่มีตัวตน มันเป็นกระแสไฟฟ้า เกิดทั้งตาทั้งหูจมูกลิ้นกายใจอย่างที่พูดตะกี้ เสียงหนอ ตั้งสติไว้ที่เสียงอ๋อที่เขาพูดมาเนี่ยมีประโยชน์กับเรามากรีบรับฟัง อ๋อที่เขาพูดมานี่ไม่มีประโยชน์ตัดหน่อยเสียงหนอ ป้าเข้าไป ไม่บันทึกในจิต ชีวิตจะแจ่มใส ตรงนี้เองนะกลิ่นหนอ กลิ่นหนอเหม็นหรือหอม อย่าไปสนใจ ถ้าเหม็น ไม่ชอบเป็นโทสะ ถ้าชอบเป็นโลภะ เข้าใจไหม ถ้าไม่ชอบ มันก็เป็นโทสะอย่างถ้าไม่ตั้งสติเป็นโมหะ เป็นคนโง่ ขอฝากผู้ปฏิบัติไปด้วยเสียงหนอชอบเสียงไหมชอบเป็นโลภะ ไม่ชอบอย่างคนนี้เป็นโทสะเป็นบาปกับตัวเอง ชอบเป็นโลภะ ถ้าหากว่าขาดสติกำหนดเป็นตัวโมหะ โมหะตัวนี้แปลว่าหลง แปลว่าโง่ ไม่มีสติ จำไว้ได้จำไว้เลยนะ ตัวนี้เป็นเรื่องตัวสำคัญ เห็นหนอเห็นด้วยปัญญา ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน ทำเป็นกุศลและกุศล เราจะรู้ได้ไง เราทำมาแล้วเนี่ยผ่านไปแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเป็นอกุศลหรือเป็นกุศลเป็นธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานอยากรู้ไหม ที่ทำไปแล้วนี่ลิ้นเป รู้หนอรู้หนอลิ้นเปเนี่ย รู้หนอไม่ใช่หัวสมอง ลิ้นเปเนี่ยเป็นเจตสิกธรรม จะได้รู้สึกตัวไม่ประมาทนี่ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญ แต่ทำไมไม่ทำตรงนี้กันล่ะนี่สติปัฏฐานสี่ พระพุทธเจ้าสอนให้เรามีสติทุกอริยบทจะยืนเดินนั่งนอนเหลียวซ้ายเหลียวขวาคู่เหยียดขา มีสติสัมปชัญญะชัดเจน